วันนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ตลาดแลงเมืองบ้านดุง เดี๋ยววันนี้ก็จะพาไปกินอาหาร exotic ต่างๆ มาดูว่ามันมีอะไรบ้างที่เราแบบ expect ไว้ก็จะมีแบบว่าลูกอ๊อดยำไข่มดแดง จริงๆอ่ะอยากกินในนี้ด้วยอ่ะไอตัวหนอน ขาวๆอ่ะตัวใหญ่ๆอ่ะ หนอนด้วงเออ เออ อันนี้ขายยังไงครับ
อันนี้อันละร้อยจ้ะอันนี้ห้าสิบอันนี้อันละยี่สิบบาท
อันนี้ป้าไปตีมาเองปะ ไปตีมาเองเลยใช่ไหม
ผมบ่รู้ยายก็ไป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 แง่มิแต่ลูกแต่หลานเขาไปแง่ยายไปบ่ไหวดอก
อ๋อลูกหลานไปแหย่ใช่ไหม
จ้า
ปกติใช้ควันแหย่แต่ว่าใช้ไม้แหย่ทำ
ไม่ไม่ไม่
ใช้ไม้ใช่ไหม อืมน่ากินมากไข่มดแดงนะครับ อืมอ่ะซื้อเขาไปสี่อัน นี่ ไข่มดแดงนะครับสดๆเราจะมาลองกินกันเมื่อกี้ป้ากินไปเยอะมาก
ไหนไหม อร่อยไหม
มันไม่มีรสชาติอ่ะมันมันมันอ่ะ
เออก็อย่างนี้แหละมันยังไม่มีอะไรอยู่
อืม อืม
ต้องไปปรุงอีกสิ
นี่หมดนี่สี่ร้อยสี่ถาด มีความแพงนิดๆแต่ว่าเมนูหากินยาก หรือเปล่า หรือเปล่า นี่ตอนนี้เราก็มาซื้อปลานิลกันอยู่ที่ตลาดนะครับ อันนี้มันต้องยัดอะไรเข้าไปข้างในครับ
ตะไคร้ค่ะ
ตะไคร้ใช่ไหม
ใช่
ตะไคร้อย่างเดียวเลยเหรอครับ
ตะไคร้อย่างเดียว
น้ำกระเด็นใส่ อันนี้คืออะไรอะครับ
ดอกผักติ้ว
มันเอาไปผัดกินได้ครับ อ๋อมันอร่อยไหมครับ เนื้อ
เหมือนไก่
เหมือนไก่เจอลาบเทาเอาเลยตรงนั้นแหละเออ
เอาสามกองครับ
กองละยี่สิบสามกองห้าสิบลาบเทาคือสาหร่ายน้ำจืด
พอดี น้าบอกว่าทำเป็นทำอร่อยด้วย
อืมเป็นสาหร่ายน้ำจืด ที่ต้องเอาไปลวกก่อนแล้วก็มาทำกินแบบเป็นลาบได้ ขอบคุณครับ อันนี้คือหนู อันนี้มันคือหนูนาเหรอครับ ใช่ไหมหนูนา เคยกินปะ
กล้า กล้าไหมล่ะ
ใครทำเป็นอะทำอะไรอะ
ผัดกะเพราไง
กะเพราหนูเหรอ มึงกินเปล่า
ไม่
ฮะ
ไม่
อ๋อมันไม่ใช่กระรอกเว้ยมันคือกระแต
ไม่ใช่กระรอกสก๊อตค่ะ
สกอต
หมากสก๊อต
หมากสกอตเป็นหมาก
ใช่เขาเรียกหมากสก๊อต
มันกินอะยังไงได้ครับ
คะไปผัดก็ได้ลวกกินกับน้ำพริกก็ได้แกงใส่หน่อไม้ก็ได้
อืม อยากกินถั่วดำไหมคะ
สั่งอยู่ค่ะ
สั่งอยู่เหรอคะ
ค่ะ
กินไม่เบื่อเหรอคะอยู่กรุงเทพอ่ะ
ไม่รู้ว่าใคร ค่ะ อบเรียกปะ
ทำไมถั่วดำกรุงเทพมันไม่ดีตรงไหนคะ
เราต้องกินถั่วดำทุกๆที่นะคะเพื่อจะได้เปรียบเทียบได้ว่าที่ไหนดีที่สุด
อ๋อ อ๋อต้องไปกินถั่วดำทุกที่เพราะอยากรู้ว่าถั่วดำที่ไหนเนี่ยคุณภาพดีสุด
ถูกต้อง
อันนี้มันคือกบอะไรอะครับ
กบบ้านบ้านเท่านี้ล่ะ
กบบ้านๆอันนี้ไม่ได้เลี้ยงเองใช่ไหม
จ้ะไม่ได้เลี้ยงเองรับเขามา
อ๋อ ตำใส่ปูปลาร้าได้เลยใช่ไหมครับเนี่ยแต่ว่าต้องเอาไปดองก่อน
ค่ะ
ต้องเอาไปดองก่อน